สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เปลี่ยนหน้าจอของเจ้าตัว Wiko ครับ Jerry 4 นะครับ ครับก็สภาพ ยับเยินตามที่เห็นนะครับ มาครับกันครับมาเปลี่ยนกัน รุ่นนี้ก็ เปลี่ยน ค่อนข้าง ยาก ง่ายและไม่ยาก จนเกินไป มันมีก้ำกึ่งนะครับ มัน ก็ ทั้งจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะครับ บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ผมจะ มาสอนเปลี่ยน นะครับ เนี่ยครับ ก็ผมได้สั่ง จอไว้ละ นี่ครับ ตามลิงก์ ด้านล่างนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อ เพื่อนๆหาไม่เจอแล้วก็อยากจะสั่งมาเปลี่ยนอย่างแบบ ผมบ้างครับจะ ให้มันตรงรุ่นนะครับ ถ้าไม่ตรงรุ่นแล้วมันจะใส่ไม่ได้ นะครับก็ เตรียมมา วันนี้ผมก็ จะ เปลี่ยน แบตด้วยนะครับแบตก็ผมก็ ใส่ไว้แล้ว แบตก็ผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับเผื่อเพื่อนๆ คนไหนหาไม่เจอ ว่ารุ่น ตรงกับรุ่นอะไรนะครับ นี่ครับผมก็สั่งมาเหมือนกัน เพราะว่าเครื่องนี้มันก็ ยับเยินนะครับ ครับก็เราลงมือ ถอดกันเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาครับ ครับพอเราแกะ ไอตัวฝาครอบมันได้แล้วนะครับแล้ว ก็มาถอดสายแพรจอมันจะมีอยู่3จุดนะครับ <coughs> จุดนี้แล้วก็จุดนี้ แล้วก็จุดนี้นะครับ นี่ฮะแล้วก็มาแกะ แต่ตอนเรา ต้องมาแกะแผ่น ตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ใต้แผ่นในนี้ฮะ ต้องพยายามระมัดระวังนะครับเดี๋ยวมันจะไป นี่เอา แล้วก็ค่อยฉีกนะครับ เอาแหนบเอามีดก็ได้ครับ แต่ระวังครับ ต้อง ค่อยๆฉีกนะครับเพราะเราต้องรักษาทรงมันไว้ เพราะตอน ประกอบเราก็ต้องเอาแผ่นนี้ปิดเหมือนเดิม ครับแล้วก็ หาที่แปะไว้ก่อนนะครับอย่าให้มันหายนะครับ ครับแล้วก็ มาถอดสายแพรครับสายแพรก็นี่ฮะ ก็ไม่ต้องระวังมากครับเพราะว่ามัน ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ครับดันตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ถอดมาได้เลย หลุดอะ แล้วก็มันจะมีตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ นี่ครับแล้วก็แกะจอได้เลยครับสายแพรเราดึงออกแล้ว ดึงได้เลยนะครับ ไม่ต้องถนอมนะครับเพราะเราต้องเปลี่ยน ระวังบาดมือนะครับเพราะมันเป็น เศษกระจก ครับเดี๋ยวเรามาเอาเศษกระจกออกก่อนกันเลยนะครับ ก็ได้สภาพแบบนี้นะครับ ก็เก็บ เศษแก้วเศษอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test บอร์ด test จอ ที่เราสั่งมาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ ประกอบจริงครับ เราต้อง test ก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ เดี๋ยว ร้านเขาไม่ ค่อยอยากเคลมนะครับ ไม่ค่อยอยากเคลมของที่เรา แปะกาวแล้วนะครับ มันจะมีปัญหาทางร้านนะครับ เราก็ต้องมา test ด้วยแล้วก็ นี่ด้วยนะครับ ค่อยมาแปะกาว ก็ใส่ตาม ใส่มันถูกช่องนะครับ ใส่มันดีนะครับแล้วก็ใส่มันถูกนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังครับ ดีรุ่นนี้เป็น ไอ้เจ้าตัวแบตเตอรี่มัน ใส่ง่ายครับมันเป็นถอดแบบรุ่นเก่าเลยนะครับ มันดีตรงนี้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ เทสแล้วผ่านนะครับแต่เครื่องไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า เครื่องทิ้งไว้นานครับเครื่องนี้ ก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะ โอเคนะครับใช้ได้การทัด การอะไรใช้ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ โอเค โอเค ผ่าน นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่อง การทัดกันแล้วนะครับ ก็อยู่ใน เกณฑ์ที่ดีนะครับก็ ปิดเครื่องนะครับ นะครับ เรียบร้อย ถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยวเราจะมา ประกอบจริงกันเลยนะครับ ประกอบจริงกันเลยนะครับ ครับ เราก็เสร็จแล้วประกอบแล้วใส่กาวแล้วก็ รัด ไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมง หรือให้นานกว่านั้นก็ได้นะครับ เพราะว่า ให้มันกาวมันเสร็จตัวก่อนนะครับ ก็แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เพราะว่า ใน คลิปผมก็เทสให้ดูแล้วครับว่าใช้ได้โอเคนะครับ ก็ขอจบ การ เปลี่ยนหน้าจอของ Wiko Jerry 4 เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมี การเปลี่ยนอะไรนั้นก็ ติดตามกันได้นะครับ งั้นจบ การ เปลี่ยนหน้าจอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ